คำรณพารวยด้วยเกษตร
ดิน อินเตอร์
ตอนรักลายสือลายมือไทยเพื่อเด็กไทยวัฒนธรรมไทยและชาติไทยอันเป็นที่รักของเราไง
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
เทรนของเพลงวันนี้เป็นไปในแนวนายกผู้รักชาติไทยมากกว่าใครทั้งมวล ผมทำแล้วคุณทำยัง โครงการรักลายสือลายมือไทยวันนี้เรามาทำกับเด็กๆนักเรียนที่โรงเรียนหนองหัวแรดอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา ทั้งนี้มีสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นจำกัดและผลิตภัณฑ์อาหารแบรนด์โอชาร่วมสนับสนุน วันภาษาไทยของเราตรงกับวันอะไรเดือนอะไรครับ อ่าเราผู้ใหญ่ปรบมือให้เยาวชนหน่อยครับโอ้โห แจ๋วเลย อย่างโบราณบอกไว้ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก
การอ่านออกเขียนได้ในปัจจุบันนี้นักเรียนทั่วประเทศไทยก็ยังมีปัญหาทั้งๆที่เป็นภาษาของตนเองพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้า ว่าประเทศไทยเราโชคดีนะครับที่มีภาษา ไทยเป็นของตนเอง ดังนั้นเราทุกคน จงรักษาไว้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้อง น้อมนำมาปฏิบัติ
และเราต้องร่วมสืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้าในเรื่องของภาษาไทยตัวหนังสือไทย ใช้พิมพ์ พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกทำให้ภาษาไทยอาจจะเละเทะ ในหลวงของเรานะครับพระองค์ตรัสถึงภาษาไทย ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพระองค์ตรัสถึงภาษาไทยว่าจงรักษาไว้ให้จงดีอันนี้เป็นอัตลักษณ์ของชาติเป็นเอกลักษณ์ของชาติ พวกหนูเป็นเจนซี พี่ป้าน้าอาครูบาอาจารย์ตรงนี้เป็น Gen Y Gen Y รักษามาส่วนหนึ่งแล้วฝากกันหนูว่า Gen Z จะต้องช่วยกันรักษาสืบไป สมดังพระนิทานนะครับที่ในหลวงของเราได้ตรัสไว้กับพวกเราความเปลี่ยนแปลงเป็นอนิจจังแต่ถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วเกิดพังมันก็ไม่ดีนะหลักใหญ่อีกหลักหนึ่งที่ช่วยกันพยุงนะครับให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้โรงเรียนเจริญให้เด็กๆได้เดินทางไปดีแล้วเนี่ยนะครับกิจกรรมแบบนี้นะฮะต้องถามกรรมการสถานศึกษาว่า มันจะช่วยกันทำให้ภาษาไทยของเราเนี่ยรุ่งเรืองได้อย่างไรครับ
เราอยู่ในชุมชนนั้นเราจะได้ยินแบบไปเรียนหนังสือจะเป็นปีแล้วยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ฉะนั้นคำนี้ก็คงจะสูญหายถ้าเราได้รับกิจกรรมดีๆให้กับเยาวชนทุกคนกัน
จึงควรที่ทุกฝ่ายต้องร่วมไม้ร่วมมือกันให้อัตลักษณ์ของชาติไทยนี้ทำรงสืบไป
ผมจะนำกิจกรรมแบบนี้เข้าไปสู่ทางโรงเรียนอีกสามโรงเรียนที่เทศบาลรับผิดชอบครับถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากครับต้องขอบคุณมากเลยครับ
เราก็จะมีเครือข่ายเราก็จะมีแนวร่วมนะครับ เพราะรัฐบาลก็บอกอยู่ตลอดเวลาว่าท้องถิ่นจะทราบปัญหาท้องถิ่นจะรู้ปัญหาของตัวเองตลอดเวลาถ้าท้องถิ่นร่วมกันขยับเขยื้อนนะก็จะทำให้ภาษาไทยในท้องถิ่นของเราเนี่ยดีวันดีคืนแม่นบอ <laughs> วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานส่วนพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ได้ไหมแต่มาดูลูกหลานเขียนแล้วเป็นไง
ก็ก็สวยดีจ้ะ
อ๋อตัวเองอ่านออกไหมเนี่ย
อ่านโอ้
อ่า
รักในหลวง ห่วงหา ส่งเสริม สืบสาน อนุรักษ์ อักษร หนังสือไทย
รักชาติส่งเสริมชาติทั้งด้านภาษาและอักษรไทยต้องอยู่ในใจเสมอ
สอนอย่างไรให้เด็กสนุก สอนอย่างไรให้เด็กไม่เบื่อ คุณครูแต่ละท่านนะคะ จะต้องมีเทคนิค มีวิธีการในการสอนเด็ก ให้เด็กรักภาษาไทย ให้เด็กชอบภาษาไทยนะคะ เราจะต้องให้เด็กนั้นเชื่อชอบศรัทธาในตัวของครูผู้สอนนะคะ ที่สำคัญแล้วนะคะ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้สนุก แล้วเด็กจะสนุกไปกับเรานะคะ เมื่อเขาสนุกเขาชอบนะคะ ภาษาไทยแน่นอนค่ะ จะอยู่ในหัวใจของเด็กไทยทุกคนนะคะ
สนุกจริงนาเกิดมาเป็นไทยสนุกจับใจโอไทยแดนทองพื้นดินอุดมสุขสมดังป้องรวมพี่รวมน้องรักกันมั่นยืนไม่โกรธเกลียดกันรักกันละทั้งวันทั้งคืนไทยจะยั่งยืนก็ด้วยคนไทย สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าจังซี่โลกเจริญขึ้นทุกวินาทีแต่เราจะต้องไม่ละเลยสิ่งดีๆที่บรรพชนเคยสร้างสรรค์กันมานั่นคือภาษาและอักษรไทยไง I will tell you นี่คือสิ่งที่หนูได้เขียนนะครับและหนูก็ได้อ่านเรียบร้อยแล้วความหมายมันมีอยู่หมดในนั้นเลยนะครับในหลวงท่านห่วง ห่วงหาแล้วก็อยากจะส่งเสริมอนุรักษ์ภาษาไทยให้กับคนทุกรุ่นวันนี้พวกเราทำแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปภายภาคหน้า ถ้าหนูเป็นผู้ใหญ่มาหนูต้องช่วยทำอย่างนี้ด้วยทำได้ไหมครับ <laughs> เสียงดังฟังชัดดีมาก <laughs>
สรุปไปสรุปมา สรุปว่าทุกคนจะ
รักภาษาไทย <laughs>
อย่าลืมเมืองไทยอย่าลืมเมืองไทยอย่าลืมเมืองไทยหนุ่มไทยสาวไทยเด็กไทยจำไว้ให้ถูกทุกคน อย่าได้รังเกียจ
ครววส คำรณหว่างหวังศรีช่อง สาม เอส ดี ยี่สิบแปด ขอร่วมสืบสานพระราชปณิธานด้านภาษาไทยอักษรไทยของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่โรงเรียนหนองหัวแรดหนองบุญมากนครราชสีมา
เห็นคนบ้านนาป่าคลองโง่งมเป็นดังเหมือนควาย กินหมูแกมโป่งอย่าหมิ่นคนกินหอยโข่งเผาไฟ นั่งโต๊ะเก้าอี้ยิ่งใหญ่อย่าข่มคนไทยหา